สวัสดีวันนี้เราก็พบกับ อืม ท้าชน อี พี ที่สองเอ้ย อี พี ที่สิบสองสิ อ้าวอ้าวโอ้โห แม่งสร้างไอวอลจำกัดเจ็ดรอบ เพื่อนมึงสร้างเป็นวะเนี่ย สร้างห้องเฮียอะไรวะเนี่ย ก็ว่าอยู่ทำไมสร้างไว เพื่อนกูโหเฮ้ย เม็ดหนึ่ง แม่งเอ้ยยิงกรอบบะไต บะตุยบะตุย
เขาชาร์จเลยพี่
<laughs> ตบไง
อย่าไปดิ
อืม
จะชอบดูอีกด้วย
ตลกอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมมาครับผมมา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 ผมก็เมาส์มอยกับเพื่อนนิดนึง
ว่าเราชอบอีนะครับผม
ตลกอ่ะ
โอ้ ที่ไหนอยู่
ฮะปอไม่อะไร
ไม่กลัวพวกหนูเป็นหวัดหรือไม่กลัวพวกหนู
ไม่เป็นหรอกอยู่ทั้งวันทั้งคืนยังได้เลย จะเอาเป็นห้องแคสเกม
เราไปกินข้าวกันนะพี่
ไปกินข้าวเลยโชคบายบาย โชคไปสักทีแม่ง โอ้เกมปีกฟ้ากับเกมปีกแดง มันมาคู่กันฮัลโหล <coughs> มาเดมาฟอกกาเกมาฟอกอาจจะมีคาตานิกาตาโนกาสติง ฮาตามิตาตาโนตาตาโนตาตริงกาตามิกามาหอมอากิมาหอม
ตัวพี่ใส่เรา ครับคุณผู้ชมครับ เราพูดคำว่าหอมได้เลยอ่ะจะโดนตบ
First blood.
นั่นเกี่ยวจะตดหอม
<laughs> ใจเย็นวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทย
ชาวหญิงยังไง
ทุกคนด้วยนะครับผม
ชาวหญิง ชาวหญิง
ตลกอ่ะ ถ้าช่องบินต้องโดนตบ ตบหน้าโชว์อย่างแรงเลยแหละ
เฮ้ยหนึ่งพันสี่ละ
อืม อืม ทำไมไอไก่
อ้าว
ทำไมไอไก่
เพื่อนท้าชนอีก ที่สองทำไมดูไม่ได้
ก็ดู อี พี อื่นไปดิครับอย่างโง่ ไปเบาๆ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 เบา
ไม่ได้พี่ฉันได้
เบาๆ
เพื่อนกูนะ มาม่าหรือเปล่าเลยก็ไหน
เบาๆโอ้ยไปเปิดไกลหน่อยเฮ้ยโนหู โชคจะมารบกวนการอัดคลิปทำไมอ่ะ
First blood.
กตาเมตตาโนตาตาโนตาติงกสมิกันนะมะหะ กตามิตาตาโนตาตาโนตาติงกตามิกามะ
ไป นะครับผมก็คือว่ามีห้าคนมีห้าคนใช่ไหมคือมีผมแล้วก็มีเอ่อฝ่ายคอนเทนต์ก็คือมีพี่เจมส์แล้วก็มีน้องน้องเอ่อโบกับโบแล้วก็แอนนะครับผมแต่ว่าสามคนเนี่ยก็คือแอนโบ
อาตาเมกาตาโนตาตาโนตาติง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 
ก็เป็นแขกรับเชิญที่ผม เชิญมาเล่นคอนเทนต์ด้วยกันนะครับผม นะเดี๋ยว ฟังของพี่เจมส์ก่อนแล้วกัน
อาตาเตตาตาโนตาตาโนตราตริงกตาเมกามะหะปฏิมะหะบดิมะหะ เบาๆน้องโชค ทัสติงกตาเมดามะหะ
ตดที่หอมอยู่
ใช่เหรอ เดี๋ยวให้ดมนะ
First blood.
หัวแตกกระบาลแยก <coughs> หัวแตกกระบาลแยก กตาเมกตาโนตาตาโนตาติงกตาเมมะหะกตาเตมะหะกตาเตมะหะ มันแน่นอนตบเพื่อนมันแน่นอนให้เพื่อนเสียบัตรฟรี ห้าห้าห้าบอกแล้วอย่าห้าว ห้าวแล้วก็แพ้อย่างเงี้ย <coughs> บอกแล้วว่าอย่าห้าวอย่าห้าวไม่ฟัง ต้องตบสั่งสอนสักหน่อย ว่าห้ามห้าว สองหนึ่งเอาไหวก็เอาไปเลย
บ้างเล็กน้อยนะนิดหน่อยนิดหน่อย ผมสงสัยเทนฮากนะต้องเอาชื่อมาทิ้งที่นี่ ยังไงก็รอดูกันครับผม ผมว่าก็น่าจะมีเป็นโค้ชก็
อากามาเซกัสโนตาตันโนตังติงกัตเนกมหา
น่าจะมีฝีมือ ส่วนแมนยาวดูแล้วสำหรับผมนะผมเฉยๆอ่ะ
อัสเตนมหา
ให้ ตอนนี้ให้มันดีขึ้นกว่าตอนเนี้ยเออกองกลางตอนนี้
อาฮาฮาฮา อาฮอฮอฮอ
ใครนะใครเด็กขิงนี่แสดงอะไรอย่างเงี้ย
คาตาเนกาตันโนตาตันโนตา
ไม่ค่อยจะ พูดจากใจอะไรเท่าไหร่เลยนะเออเอาบอกตรงจริงว่ะ
ติงกัสมามิกัสสิติกติ
แย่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 อืม
มันโนตาติง
หายไวๆนะครับพี่ขอบคุณมากครับผม ผมติดโควิดวันที่สิบ ดีขึ้นแล้วครับใช่ไหมเออ ดีแล้วดีใจด้วยครับผมอืม เป็นกำลังใจมั้ง เออ วันนี้วันนี้มีเกมที่
First blood.
ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้
โดนโดนไปโดน
เตะกันเวลาสามทุ่มครึ่งแมนยูเตะสาม ไอ้แมนซีนี่จะเตะหน่อยก็
อืม
ผมในฤดูกาล ต้องการ ถ้าแมนยูแพ้ก็ไม่รู้จะพูดอะไร นะ ได้ คิดเหมือนกันนะ
First blood.
วาเตริส กองกลางจะเป็นป๊อกบากับเลมันยามาติด
อะไรวะเนี่ย
สามประสานแดนหน้าจะเป็นซานโชบูโน่มาคาเลฟอร์ดแล้วก็โรนัลโดเป็นกองมันก็ได้แค่นั้นน่ะเออมีนี่นี่มีคอมเมนต์มือคิดว่าการนาโชจะได้ลงไหมครับเออไอเด็กตัวนี้นี่อยากเห็นนะเอาจริงเลยอยากเห็นฟอร์มเพราะว่า
อะไรวะเนี่ย ยอ นิ่ง หา
อายุอายุแค่ประมาณเนี้ยสิบเจ็ดสิบแปดอ่ะแต่ได้ไปติดทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วอ่ะได้เคยเล่นร่วมกับเมสซี่ไปแล้วอ่ะเฮ้ยมันไม่ธรรมดา
ยืนนิ่งหาแปะมึงอะ
ไม่ธรรมดา
เออออกจากห้องกันเลย
ผมสอนลุคชอ
Time to slice and dice.
ก็ประมาณนี้แหละครับผม
ลุคชอ น่าจะ
Time to slice and dice.
เพื่อนท้า ชนมันเยอะเกินไปละ
เล่นนะ ลุคชอน่าจะไม่ได้เล่นน่าจะไม่ได้เล่นครบฤดูกาลแล้วเอาไปเอา
วันหนึ่งทำเป็นสี่ห้าคลิปอะคิดดู มาม่าแม่งของจริงอะโอ้โห นี่ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับ
แฮร์รี่แม็กควาย
สวัสดีครับ บ๊ายบา
Time to slice and dice.
ย
ใส่พักโอ้ไม่
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย บายบ๊ายบายครับผม
Time to slice and dice.
ก็คือเสร็จอากงไปแล้ว
Time to slice and dice.
หลายๆคน